ชุมพลบุรี เขตธงกุลา เมืองปลาไหล ผ้าไหมสวย รวยเขามะลิหอม งามพร้อม ลำน้ำมูล ขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ เข้าสู่งานชุมพลบุรี EXPO สองพันยี่สิบห้า ในวันนี้นะคะ ณ ที่ว่าการอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ก็ขอยินดีต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ร่วมงานชิมช็อปใช้นะคะ สินค้าผลิตภัณฑ์ที่เป็นโอท็อปของดีเมืองชุมพลบุรีนะคะ ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้นะคะเรามีการจัดงานโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ มีการแสดงศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นนะคะ แล้วก็มีสินค้าพื้นเมืองต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข้าวหอมมะลิ ผ้าไหมนะคะ เครื่องเงินนะคะ รวมทั้งผลิตภัณฑ์ชุมชนที่มามากกว่า ห้าสิบ ร้านด้วยกันนะคะ
โครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ อีกทั้งยังช่วยสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนในท้องถิ่นจากการจัดพื้นที่ให้เปิดบูธแสดงสินค้าโอท็อป ในโอกาสนี้กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านชำนาญชื่นตา ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ให้เกียรติกล่าวเป็นประธานในพิธีเปิดชุมพลบุรี EXPO สองพันยี่สิบห้า ครับ ขอบคุณครับ
บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดงานชุมพลบุรี EXPO สองพันยี่สิบห้า เปิดโลกชุมพลบุรีวิถีแห่งข้าวผ้าไหมและปลาไหลดี และขอให้พรให้การจัดกิจกรรมในวันนี้จงบรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันเปิดงานเปิดโลกชุมพลบุรี EXPO สองพันยี่สิบห้า นะครับของชุมพลบุรีนะครับ ซึ่งงานนี้จะมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด คือวันนี้นะครับ แล้วก็วันพรุ่งนี้อีกวันวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เรามีกิจกรรมหลายกิจกรรม โดยเฉพาะของดีในเขตชุมพลบุรีและเขตอำเภอใกล้เคียงนะครับ เป็นที่รู้กันมานานแล้วว่าที่นี่ปลาไหลเรามีชื่อเสียงนะครับ เรามีการจัดงานอยู่ต่อเนื่องมาทุกปีนะครับ อันที่สองก็คือข้าวหอมมะลิในเขตทุ่งกุลาโดยเฉพาะข้าวหอมมะลิอินทรีย์นะครับ มีชื่อเสียงมาเป็น ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ ได้ ขึ้นทะเบียน จี ไอ หรือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ สุดท้ายก็ผ้าไหมของสุรินทร์ของเรานะครับ มีชื่อเสียงเราเคยตัดให้ผู้นำในการประชุมเอเปกมาแล้วด้วยนะครับ แล้วก็ทำกันอยู่เกือบทุกหมู่บ้าน
ในงานนี้เป็นการรวมทั้งภาครัฐภาคเอกชน แล้วก็ภูมิปัญญาชาวบ้านได้นำเสนอสิ่งดีๆของจังหวัดสุรินทร์ให้ผลักดันเป็นระดับประเทศระดับโลกเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่เป็นนโยบายหลักของรัฐบาลอยู่แล้ว ก็ฝากพี่น้องประชาชนทั่วไปจังหวัดข้างเคียงได้มาสนับสนุนกิจกรรมดีๆในส่วนที่ทางรัฐบาลได้ทำร่วมกับพ่อเมืองของเราผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณนะครับททท สส ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับที่จัดงานดีๆ อย่างนี้ขึ้นมานะครับ ก็สินค้าโอ้โหขายดีไม่หวาดไม่ไหวนะครับทำให้เศรษฐกิจในชุมชนนะครับ มีการค้าขายที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนครับผมขอบคุณครับ
ประทับใจงานนี้มากเลยค่ะ เพราะว่าลูกค้าชอบกบอร่อยค่ะ ค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่จัดงานนี้ขึ้นมาค่ะ ถ้าโอกาสหน้าถ้ามีงานก็ จะมาร่วมงานอีกแน่นอนค่ะ ปีหน้าเจอกันใหม่ค่ะ